ท้องฟ้าใสสะอาด น้ำทะเลนิ่งของวันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะหนูเกาะแมว โดยเรืออิรวดีพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เราก็จะไปเที่ยวเกาะหนูเป็นจุดแรกของการเดินทางวันนี้ เกาะหนูเห็นรูปลักษณ์ก็เหมือนหนูที่นอนคว่ำอยู่กลางทะเล แป๊บเดียวเราก็ถึงหาดสีชมพู ซึ่งเป็นหินสีชมพู มีความสวยงามจอดเรือเทียบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ปีนป่ายไต่เขา สร้างความบันเทิงให้กับชีวิต เก็บภาพในความทรงจำไว้เป็นที่ระลึก ได้เวลาพอสมควร เราก็จะไปพายเรือเข้าถ้ำเกาะหนูกัน
เขาเรียกว่าเกาะหนูทำเกาะหนู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ภายในถ้ำมีพื้นที่ไม่มากไม่กว้างไม่ใหญ่ แต่ก็เป็นบรรยากาศของการได้พายเรือคายัก เข้าไปในถ้ำสัมผัสบรรยากาศในถ้ำเกาะหนู ขาออกเราก็จะมองเห็นขอบปากถ้ำที่มีลักษณะคล้ายเป็นรูปหัวใจ ซึ่งเป็นความรู้สึกประทับใจที่มีความรัก ซึ่งกันและกัน ระหว่างคนท่องเที่ยวกับเกาะหนูที่ให้ความทรงจำดีๆ นี่นะครับหัวใจอาจจะไม่ได้ตำแหน่ง หลังจากนั้นเราก็ออกมากระโดดน้ำที่สะพานวัดใจ สนุกสนาน ตื่นเต้นพอสมควรครับ จากนั้นเราก็ลาเกาะหนู เพื่อที่จะเดินทางกันต่อไปที่เกาะแมว ระหว่างเดินทางก็เปิดเพลงสนุกสนาน เร้าใจตื่นเต้นตลอดเส้นทาง โยกตัวส่ายเอว สร้างความกระปี้กระเป๋าแป๊บเดียวก็มาถึงเกาะแมว บนท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล
ช่องแคบมะละกอ
แล้วเราก็มาพายเรือคายักที่
ช่องแคบมะละกอจะถึงเลยจะชนขอบแล้ว
ช่องแคบมะละกอ พายเรือสนุกสนานแล้วเราก็มาดำน้ำกัน ดูชมดูปะการังใต้ผืนน้ำ พักผ่อนตามอัธยาศัย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก บนเกาะแมว เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็เตรียมตัวที่จะกลับสู่ฝั่ง บายบาย เกาะหนูเกาะแมว จบทริปกับอิรวดีทัวร์ สวยงามครับ สนุกสนานครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทาง สิ้นสุดการเดินทาง